สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฉันเฝ้ามองเธอ ทำไมไม่สบตา ก็เขาคงยิ้มให้เธอนี่นาเธอยิ้มตอบเขาได้ไง ดอกไม้เหมือนกัน ไม่รู้เพราะอะไร เธอรักของเขาด้วยความตั้งใจ ทิ้งของฉันยังใช้มา แอบอิจฉาเงียบๆในใจ พูดอะไรไม่ได้ยังเคยก็ทำกับเขาดีจังทำกับฉันยังเธอมากเลย ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแค่เท่าไร ได้แต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ ต้องโทษตัวเองใช่ไหมคงความเจ็บไว้ใช่สิ ใช่สิ ฉันนั้นไม่มีค่าพอ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มีเพลงดับไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับถือว่า เกิดอุบัติเหตุกันบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวชีวิตเราจะราบรื่นเกินไปนี่ นะครับ โอเคแล้วใช่ไหมครับโอเคแล้วเนาะ เอาเป็นว่าเพลงนี้ก็จบแล้วละกันนะครับ อ้าว อะไร ถามจริงฟังทุกงานไม่เบื่อเหรอครับ โอ้ย จ๋า อะไรอะไรอะไร นะครับแหมไม่ได้เห็น AR ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เลยนะครับชื่อ AR แนนนะครับเป็น AR ประจำตัวริทเองนะครับหล่อมากจริงๆนะครับ เสียใจ นะฮะ นะครับเรามาต้อนรับทุกคนดีกว่าวันนี้นะครับมาพบกับริทนะครับที่งาน Pantip hot sale นะครับ 2011 ครั้งที่ 2 นะครับซึ่งครั้งนี้ใช้ชื่อว่าให้สุดตัวลดสุดใจนะครับคิดถึงเรื่องอิเล็กทรอนิกส์คิดถึง Pantip แต่ที่คิดถึงเรื่องคู่ชีวิตคิดถึงริทเดอะสตาร์นะครับ นะจ๊ะนะจ๊ะ Pantip เขาแบบว่าลดสุดใจนะครับแต่เรื่องให้สุดตัวเนี่ยมาหาริทเลยนะฮะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ <laughs> ฮะ อุ้ยถามจริงด้วยอ่ะ มันเป็นแค่มุกมันไม่ใช่เรื่องจริง ฮะ เฮ้ยพวกหนูยังเด็กๆอยู่เลยนะ พวกหนูจะมาเอาจริงเนี่ยพี่ฤทธิ์ภาคผู้เยาว์นะครับนะ ฮะ เอาป้าแล้วกัน ป้าอาจจะมีความสุขแต่ป้าสงสารฤทธิ์เถอะ ลาเล่นลาเล่นลาเล่น ลาเล่นลาเล่นลาเล่น ทำไม ก็ล้อเล่นกันไง ก็หยอกล้อกันตามภาษาสามีภรรยา นะฮะ เรื่องธรรมดานะครับในบ้านเราก็ต้องมีกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันบ้างนะครับ อ้าวเอาอีกแล้ว อ่ะวันนี้แต่งตัวมาในธีม winter เช่นเคยนะครับนะฮะ ฤดูหนาวอย่างนี้ เราต้องมากับ winter นะ ไม่หนาวเหรอ อันนี้มันฤดูหนาวนะ อุ่นใจ ฮะ ร้อนแต่ว่ามันเป็นฤดูหนาวก็อยากแต่งให้มันเป็นฤดูหนาวนะฮะ อ้าวก็วันนี้แบบว่ามาเป็นแนวแบบสเวตเตอร์ข้างนอกนะครับเสื้อเชิ้ตข้างในนะครับแล้วก็มีผ้าพันคอที่ทำมาจากเสื้อกล้ามนะครับ อ้าว เป็นการ adapt นะครับพวกสไตลิสต์หรือว่าพวก costume เขาก็ต้องทำกันอย่างนี้ นะ ทุกคนเข้าใจนะครับ แต่งตัวเองครับวันนี้นะครับ มาในธีมสีแดงนะครับเพราะว่ามาชื่องานว่า Pantip hot sale นะครับเสื้อผ้าเราก็ต้อง hot hot แม้กระทั่งตัวเราเองก็ hot ด้วยเพราะว่าใส่มาหนาวมากจริงนะฮะ นะฮะอ่ะมาฟังเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับเพลงนี้เนี่ย หลายๆคนฟังแล้วชอบนะครับก็เลยอยากเอามาร้องให้ฟังกันบ่อยๆนะครับกับเพลงนี้ฮะแพ้ใจครับ ใครร้องได้ร้องนะ สวัสดีครับ พร้อมกันเก็บเธอไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ ดูกับความปวดแผล มันไม่แค่มันไม่วัน เหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนให้ฉันที่เป็นไปเพราะรักเรา ไม่ใส่ใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันรักมาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ พร้อมกัน มาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ทุกสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอมันไม่จริง มาจากไหน ก็แค่หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ทุกสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอขอบคุณครับ วันนี้ฉันรักเธอ คือเรื่องจริง